อ่ะ ตายในหน้าที่ไปหนึ่งตัวครับเดี๋ยว รื้อเช็คก่อนครับ อาการเบื้องต้น นี่ โยกได้เลย เดี๋ยวรื้อเบื้องก่อนครับว่ามีอย่างเสียเนี่ย วันนี้มาซ่อมปั้มลมครับ เดี๋ยวจะพาถอดดูครับว่ามีอะไรบ้าง อ้าวลูกปืนหาย ปืนไปไหนนอนี่ อืม อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้าปั้มลมครับ ที่ ลูกค้าส่งมาให้ซ่อม เนี่ย ให้ซ่อมชุดนี้เอาโพด นี่เสร็จเรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งคลิปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ